มีเรื่องน่าแปลกใจเรื่องหนึ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ คือเราจะมาแกะรอยปริศนากันว่าคำสอนทางพุทธศาสนาเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน กับทฤษฎีฟิสิกส์ควอนตัมที่ล้ำที่สุดในยุคนี้ ทำไมมันถึงพูดเรื่องเดียวกันได้อย่างน่าขนลุกเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดจากหนังสือ พุทธศาสตร์ควอนตัมจิตที่เข้าใจจักรวาลกันค่ะ เพื่อจะหาคำตอบว่า จิตของเราเนี่ยสร้างโลกที่เราเห็นอยู่ขึ้นมาได้ยังไงกันแน่
ใช่เลยครับ คือเป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่การตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะครับ แต่จะเหมือนกับลองจับเอาสองศาสตร์ที่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันอยู่คนละขั้วเลยเนี่ย มาดูซิว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังอธิบายความจริงเดียวกันอยู่ก็ได้ แต่ว่าแค่ใช้คนละภาษา เหมือนคนหนึ่งพูดถึงผู้สังเกต อีกคนพูดถึงจิต แต่สุดท้ายแล้วอาจจะหมายถึงสิ่งเดียวกันก็ได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำกล่าวที่ทรงพลังที่สุดเลย มโนพุพพังคมาธรรมา หรือที่แปลว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ประโยคนี้ฟังดูเป็นปรัชญามากๆเลยนะคะ แต่ในหนังสือบอกว่ามันเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์จริง ๆ มันจะไปเกี่ยวกันได้ยังไงคะ
ครับ คือมันไปชนกับปรากฏการณ์ในฟิสิกส์ควอนตัมที่ชื่อว่า observer effect หรือปรากฏการณ์ผู้สังเกตแบบจัง ๆ เลย เรื่องมันเริ่มมาจากการทดลองที่คลาสสิกมาก ๆ ที่เรียกว่าการทดลองสองช่องสลิดนะครับ คือนักวิทยาศาสตร์เขาลองยิงอนุภาคเล็ก ๆ อย่างอิเล็กตรอน ให้วิ่งผ่านแผ่นที่มีรูสองรู
ค่ะ
ตอนที่ไม่มีใครหรือเครื่องมืออะไรไปจับตาดูมันเนี่ย อิเล็กตรอนมันทำตัวแปลกมากครับ มันทำตัวเหมือนกับคลื่น คือวิ่งผ่านไปทั้งสองรูพร้อม ๆ กันเลย เหมือนมีร่างแยก
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าอนุภาคเดียวอยู่สองที่ในเวลาเดียวกัน เหมือนผีเลยเหรอคะ แค่เพราะว่าเราไม่ได้มองมันอยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เหมือนมันที่อาอย่างนั้นแหละ เพราะว่าทันทีที่เราเอากล้องหรือเครื่องตรวจจับไปจ้องดูว่า เฮ้ นายจะผ่านรูไหนกันแน่ ปุ๊บ อิเล็กตรอนจะเลิกทำตัวเป็นคลื่นทันที แล้วกลับมาเป็นอนุภาคที่มีตัวตนชัดเจน แล้วก็เลือกผ่านแค่รูใดรูหนึ่งเท่านั้น เหมือนมันตัดสินใจได้ก็ตอนที่มีคนมองนี่แหละครับ
โอ้โห นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะคะ แปลว่าแค่การมองหรือการรับรู้ของเราเนี่ย มันเปลี่ยนสิ่งที่ยังเป็นแค่ความเป็นไปได้ ให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ขึ้นมาจริง ๆ
นี่แหละครับคือสะพานเชื่อมที่สำคัญที่สุด การมองก็คือการทำงานของจิตรูปแบบหนึ่ง และนี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์เริ่มฟังดูเหมือนกับคำว่าจิตสร้างรูปที่พุทธศาสนาพูดถึงมาตั้งนานแล้ว ความคิดของเรามันเลยไม่ใช่แค่อะไรลอยๆ แต่เป็นพลังงานที่มีผลกระทบต่อโลกจริง ๆ ครับ
โอเค ถ้าความคิดของเราเป็นพลังงานจริง ๆ ที่ส่งออกไปตลอดเวลา แบบนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องกรรมไปเลยนะคะ จากที่เคยรู้สึกว่าเป็นเหมือนสมุดบัญชีความดีความชั่วของใครสักคนบนฟ้า มันเริ่มฟังดูเหมือนกฎฟิสิกส์ธรรมดาธรรมดาเลย นี่คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้กำลังจะบอกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มุมมองนี้น่าทึ่งมาก มันเปลี่ยนกรรมจากการเป็นเรื่องของการตัดสิน มาเป็นเรื่องของการสะท้อนกลับ มันไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นฟิสิกส์ล้วนๆเลย เหมือนกฎ action reaction ทุกคำคิดคือคลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไป และจักรวาลก็เหมือนกระจกเงาบานยักษ์ ที่แค่สะท้อนคลื่นความถี่นั้นกลับมาหาคุณ
เหมือนเราเป็นสถานีวิทยุที่ส่งคลื่นความถี่แบบไหนออกไป ก็จะดึงดูดคนที่จูนคลื่นตรงกันเข้ามาหาอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราส่งคลื่นความถี่สูงๆ ออกไปตลอดเวลา อย่างเช่น ความรัก ความเมตตา ความรู้สึกขอบคุณ เราก็จะดึงดูดสถานการณ์และผู้คนที่มีความถี่แบบเดียวกันเข้ามา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราส่งคลื่นความถี่ต่ำๆ อย่างความโกรธ ความกลัว ความขาดแคลน จักรวาลก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้เรา มันไม่ใช่เรื่องดีหรือชั่วเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องของความสอดคล้องของพลังงานล้วนๆ
ในหนังสือมีคำที่น่าสนใจอยู่สองคำค่ะ คือเงินกรรมกับเงินบุญ เอาจริง ๆ นะคะ พอได้ยินคำนี้ครั้งแรกมันฟังดูเหมือน ทุนนิยมทางจิตวิญญาณยังไงก็ไม่รู้ มันดูเป็นการแลกเปลี่ยนแปลกๆ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันหมายความว่ายังไง
ฮ่าฮ่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริงๆ แล้วมันไม่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเลย แต่เกี่ยวกับที่มาของพลังงานมากกว่า เงินกรรมถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ มันคือพลังงานที่เกิดจากการผลัก เกิดจากการใช้แรงกาย ใช้เวลาอยู่ในสนามของความพยายาม ความดิ้นรน ซึ่งบ่อยครั้งมันก็มาจากความคิดที่ว่าเรายังขาดอยู่ต้องหาเพิ่ม
แล้วเงินบุญล่ะคะ
ส่วนเงินบุญมาจากแรงพลังงานที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ มันไม่ได้เกิดจากการผลักเพื่อให้ได้มา แต่เกิดจากการดึงดูดเข้ามา เกิดจากคลื่นในใจเรามันสั่นพ้องพอดีกับความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วในจักรวาล คนที่สร้างจากเงินบุญคือคนที่ไม่ได้ทำงานหนักกว่า แต่จิตของเขาสะอาดและนิ่งกว่า เมื่อจิตมันนิ่งและใส มันจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาเอง โดยที่ไม่ต้องออกแรงวิ่งไล่เลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือเรื่องของการสร้างจากคลื่นไม่ใช่แรง งั้นถ้าจักรวาลตอบสนองต่อคลื่นและความรู้สึก ไม่ใช่คำพูด แล้วเราจะสื่อสารกับมันยังไงล่ะคะ เพราะถ้าแค่พูดว่าฉันอยากรวย แล้วมันได้ผล ป่านนี้เราคงเป็นเศรษฐีกันหมดแล้ว
ยิ้ม นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ จักรวาลไม่เข้าใจภาษาพูด แต่เข้าใจภาษาของความรู้สึก และสภาวะที่เป็น การพูดว่าฉันอยากรวยคือการส่งคลื่นของความขาดแคลนออกไป แต่จักรวาลจะตอบสนองก็ต่อเมื่อเราส่งคลื่นของความจริงออกไปเท่านั้น คือเราต้องรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว
รู้สึกเหมือนเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ มีเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลที่พระรูปหนึ่งต้องการให้ฝนตก ท่านไม่ได้สวดอ้อนวอนขอฝนนะครับ แต่ท่านเข้าสมาธิ แล้วสร้างภาพในใจว่าฝนกำลังตก เห็นท้องนาเขียวชอุ่ม ได้กลิ่นดินหลังฝนตก เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขของชาวนา คือจิตของท่านไม่ได้อยู่ในสภาวะที่อยากได้ฝน แต่อยู่ในสภาวะที่ฝนตกแล้ว คลื่นความรู้สึกนั้นมันทรงพลังมาก จนความเป็นจริงภายนอกต้องปรับตัวตามครับ
อ๋อ แบบนี้เองที่มาของพวก Vision Board หรือกระดานความฝันสินะคะ มันไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ แต่คือการฝึกจูนคลื่นความรู้สึกของเราให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ เรียกว่า Vision Resonance หรือการสั่นพ้องผ่านภาพ เพราะภาพคือภาษาที่สื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ตรงที่สุด แต่ที่สำคัญกว่าการแปะรูป คืออารมณ์ที่เรารู้สึกตอนมองรูปนั้นต่างหาก ไม่ใช่แค่การมองบ้านในฝัน แต่ต้องรู้สึกถึงความอุ่นใจตอนที่ได้นั่งอยู่บนโซฟาในบ้านหลังนั้นจริง ๆ ความรู้สึกนี่แหละครับ คือตัวส่งสัญญาณของจริง มีเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งในแหล่งข้อมูลของเรา ที่ติดภาพบ้านในฝันไว้ แล้วมองมันด้วยความรู้สึกเป็นเจ้าของทุกวัน สุดท้าย เธอก็ได้มาอยู่บ้านที่เหมือนในภาพเป๊ะๆเลย ผ่านเหตุการณ์ที่ดูเหมือนความบังเอิญที่ถูกจัดฉากไว้อย่างดี
ฟังดูทั้งหมดนี้เหมือนจะต้องมีจิตที่นิ่งเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ซึ่งก็นำมาถึงเรื่องสมาธิ แต่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงสมาธิแค่ในแง่ของการผ่อนคลาย
ใช่ครับ ในมุมมองนี้ สมาธิคือการจัดระเบียบคลื่นในสมอง ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ จิตที่ฟุ้งซ่านก็เหมือนคลื่นวิทยุหลาย ๆ คลื่นที่ซ้อนกันจนฟังไม่รู้เรื่อง แต่การทำสมาธิคือการค่อย ๆ ปรับจูนคลื่นเหล่านั้น ให้มันรวมกันเป็นคลื่นเดียวที่ชัดเจนและทรงพลัง เมื่อจิตของเรานิ่งสนิท มันจะเชื่อมต่อกับสิ่งที่เรียกว่า สนามศักยภาพควอนตัม
โอเคค่ะ ชื่อนี่แบบว่า ฟังลงมือเลย ขอคำอธิบายแบบง่ายๆหวันให้เด็ก5 ขวบฟังได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ฮ่าฮะ ลองนึกภาพทะเลสาบที่นิ่งสนิท เรียบเป็นกระจกนะครับ ทะเลสาบนิ่ง ๆ นั่นแหละคือจิตของเราในสมาธิ ส่วนสนามควอนตัมก็คือน้ำทั้งหมดในทะเลสาบนั้น น้ำมันมีศักยภาพที่จะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นแค่ระลอกคลื่นเล็ก ๆ เป็นคลื่นลูกใหญ่ หรือจะกลายเป็นน้ำแข็งก็ได้ทั้งนั้น แต่ถ้าจิตเราวุ่นวาย มันก็เหมือนเราโยนหินลงไปในทะเลสาบตลอดเวลา เราจะสร้างอะไรที่เฉพาะเจาะจงไม่ได้เลย แต่เมื่อไหร่ที่จิตเรานิ่งเหมือนผิวน้ำ เราจะเข้าถึงศักยภาพทั้งหมดของน้ำ เราสามารถสร้างระลอกคลื่นเล็ก ๆ ที่ตั้งใจให้มันเดินทางไปยังจุดที่เราต้องการได้ สมาธิก็คือการทำให้น้ำนิ่ง เพื่อเข้าถึงพลังสร้างสรรค์ทั้งหมดนั่นเองครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ งั้นเป้าหมายสูงสุดอย่างนิพพานล่ะคะ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจิตวิญญาณล้วนๆเลย จะเอาไปเชื่อมกับฟิสิกส์ที่จับต้องได้ยังไงคะ
นี่อาจจะเป็นการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งที่สุดครับ ในทางฟิสิกส์มีแนวคิดเรื่อง zero point field หรือสนามพลังงานณจุดศูนย์ ซึ่งฟังดูซับซ้อนอีกแล้ว แต่แนวคิดมันง่ายกว่าที่คิด ลองนึกภาพห้องที่มืดและว่างเปล่าสนิท เราอาจจะบอกว่าในนั้นไม่มีอะไรเลย แต่ในทางฟิสิกส์ความไม่มีอะไรนั่นแหละ ที่จริงแล้วมันเต็มไปด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น มันเหมือนกับหอแสดงคอนเสิร์ตที่เงียบสงัดก่อนที่วงออเคสตราจะเริ่มบรรเลง ศักยภาพของดนตรีทั้งหมดมีอยู่ในความเงียบนั้น
เข้าใจแล้ว มันคือความว่างที่เต็มไปด้วยศักยภาพ
ถูกต้องครับ นิพพานก็อาจจะเปรียบได้กับการที่เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับความเงียบที่เต็มไปด้วยศักยภาพนั้น เมื่อคลื่นจิตของเราหยุดสั่นโดยสิ้นเชิง คือไม่มีความโลภ โกรธ หลงมากระทบอีกต่อไป จิตของเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสนามพลังดั้งเดิมของจักรวาล เป็นสภาวะที่นิ่งแต่มหาศาล ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าความดับเย็นนั่นเอง
ฟังแล้วทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็น แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆ จะใช้ชีวิตตามหลักการพวกนี้ในโลกยุคใหม่ที่วุ่นวายขนาดนี้ได้ยังไงคะ
นี่คือวิถีของผู้ตื่นรู้ในยุคข้อมูลข่าวสารเลยครับ ข้อแรกคือ อยู่ในโลกแต่ไม่ยึดติด คือเข้าใจว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคำชม คำด่า หรือเหตุการณ์ต่างๆ มันก็เป็นแค่คลื่นพลังงานที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อเข้าใจแบบนี้เราก็จะไม่ทุกข์กับมัน ข้อ 2 คือ ใช้จิตสร้างแทนการดิ้นสร้าง คนส่วนใหญ่พยายามดิ้นสร้าง คือพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ ภายนอก ซึ่งเป็นการส่งคลื่นของความเหนื่อย และความขาดแคลนออกไป แต่ผู้ตื่นรู้จะกลับมาตั้งหลักที่จิตก่อน สร้างความรู้สึกสมบูรณ์จากข้างใน แล้วปล่อยให้จักรวาลจัดเรียงสิ่งต่างๆ ภายนอกให้เอง
และข้อสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญที่สุดในยุคนี้เลยค่ะ
คือการค้นพบพลังแห่งความเงียบครับ ท่ามกลางเสียงแจ้งเตือนและข้อมูลข่าวสารที่ถาโถม ความเงียบกลายเป็นพื้นที่ที่ทรงพลังที่สุด การฝึกให้ตัวเองได้อยู่ในความเงียบจริง ๆ แม้แค่วันละไม่กี่นาที มันเหมือนกับการรีเซ็ตและปรับจูนคลื่นของเราให้กลับมาที่ศูนย์กลางอีกครั้ง ปัญญาและความคิดดีๆ จะผุดขึ้นมาเองจากความนิ่งนั้น ในยุคนี้ คนที่ทรงพลังที่สุดอาจไม่ใช่คนที่รู้ข้อมูลเยอะที่สุด แต่คือคนที่นิ่งที่สุดท่ามกลางความวุ่นวายได้ต่างหาก
วันนี้เราเริ่มจากการตั้งคำถามว่า ศาสตร์โบราณกับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่มาบรรจบกันได้ยังไง และดูเหมือนว่าคำตอบจะอยู่ที่การที่ทั้งสองศาสตร์ต่างก็ชี้ไปที่ความจริงเดียวกันว่า เส้นแบ่งระหว่างจิตของเรากับจักรวาลภายนอกนั้น มันบางกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ และพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงโลก ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในความนิ่งสงบในใจเรานี่เอง
เหมือนบทสรุปที่ว่าไว้เลยครับ เมื่อจิตหยุดไหว จักรวาลทั้งมวลจะเริ่มเคลื่อนไหวตามใจเรา
เราขอทิ้งท้ายการเจาะลึกในวันนี้ไว้ให้ขบคิดกันต่อนะคะ ถ้าหากว่าเครื่องมือที่ทรงพลังงานที่สุดในการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก ไม่ใช่การลงมือทำอย่างเหนื่อยยาก แต่คือการกลับมาสร้างความนิ่งที่สมบูรณ์จากภายใน จะเป็นอย่างไรคะ